ในสมัยโบราณ ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะทรงอุบัติขึ้น คนทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในโลกนี้ ก็มีความทุกข์ภายในจิตใจของสัตว์ทั้งหลาย กันโดยส่วนมาก บางจำพวกก็หาทางที่จะ ดำเนิน จิตใจเพื่อที่จะ แสวงหาความพ้นทุกข์ ก็หลีกหนีจากชุมชน ไปบำเพ็ญสมาธิ ทำฌานสมาบัติคือนักพรตฤาษี ในสมัยก่อน ก็ไปอยู่ ตามป่าตามเขา ตามถ้ำที่สงบสงัด คนบางจำพวกก็หาทางพ้นทุกข์ด้วยการทรมาน ร่างกาย เพราะคิดว่าเป็นหนทางที่จะทำให้ หมดกิเลส หมดไปจากความทุกข์ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงอุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว ท่านก็เคยที่จะ แสวงหาหนทางความพ้นทุกข์ด้วยการทรมานร่างกาย ใน วิธีต่างๆซึ่งการทรมานของพระพุทธองค์นั้น ยิ่งกว่าคนทั้งหลาย แม้แต่การฝึกหัดทำสมาธิภาวนาทำฌานสมาบัติ ท่านก็ทำจนถึงที่สุดแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะ ทำจิตให้พ้นจากทุกข์ได้ ในสมัยก่อนนั้นจึง พากันหลีกเร้นภาวนาในสถานที่ต่างๆจนพระพุทธองค์นั้น ได้ประพฤติบัติ ในศีลสมาธิปัญญา จนทำจิตใจของพระพุทธองค์นั้นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หลังจากนั้นท่านก็ทรง แนะนำสาวก ทั้งหลาย เมื่อเข้ามาอยู่ในเพศภาคาสาพัก ท่านก็แนะนำให้อยู่ในสถานที่สงบสงัด แนะนำให้ไปอยู่ ในป่าช้า หรือในถ้ำหรือบนเขาหรือป่าที่สงบสงัด ห่างไกลจากความวุ่นวาย จากสังคมทั้งหลายทั้งปวงเพื่อทำจิตให้สงบ เมื่อถึงฤดูฝนซึ่ง การเดินทางลำบาก ชาวบ้านติเตียนไปเหยียบพืชไร่สวนเขา ท่านก็กำหนดให้จำพรรษาอยู่เป็นที่ตลอดระยะเวลาสามเดือน เมื่อออกพรรษาแล้ว จึงจะวิเวกไปตามสถานที่ต่างๆสืบต่อไป อริยประเพณีหรือปฏิปทาน ก็ได้ดำเนินสืบต่อมาตั้งแต่ ทางพระพุทธกาลจนถึงสมัยหลวงปู่มั่น ท่านก็สอน ลูกศิษย์ของท่าน ให้หลีกเล้น อยู่ในเสนาสนะที่สงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ บำเพ็ญเพียรภาวนาแยกย้ายกันไป เมื่อออกพรรษาก็แยกย้ายกันไป วิเวกตามป่าบนเขาหรือในเงื่อมถ้ำ หรือป่าช้า เพื่อที่จะขูดเกลาจิตใจของแต่ละบุคคล ถูกจริตในสถานที่ใดเข้าไปบำเพ็ญภาวนาในที่นั้น แต่ในสมัยซึ่งหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ยังมีชีวิตอยู่นั้น ป่าเขาสถานที่สงบสงัดในประเทศไทย หรือในประเทศข้างเคียงนั้นมี เป็นจำนวนมากคือป่ายังมีมาก สถานที่ยังสัปยะ จะเดินธุดงค์ไปวิเวกที่ไหน ก็เป็นไปได้โดยสะดวก เพราะเต็มไปด้วยป่า เป็นจำนวนมาก เป็นการหลีกเล่นบำเพ็ญภาวนา ของครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหรือลูกศิษย์หลวงปู่มั่น สมัยก่อนในค่อนข้างที่จะได้เปรียบ กว่าพระในสมัยปัจจุบัน เพราะว่าชุมชนต่างๆก็มีน้อย หลีกเล่นอยู่ ตามป่าตามเขาก็อาศัย ชาวเขาหรือชาวบ้าน ที่เข้าไปทำไร่ทำสวน อยู่ตามป่า เพียงเพื่อบิณฑบาตสามสี่หลังหรือสี่ห้าหลังเพียงเพื่อบำเพ็ญภาวนาเท่านั้น ก็จึง เป็นไปได้โดยสะดวกถึงแม้ว่าปัจจัยสี่นั้นจะอัตคัด แต่การบำเพ็ญภาวนา ของพระในสมัยก่อนนั้นเขามุ่งความพ้นทุกข์ มุ่งเอาธรรม ถ้าไม่รู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ยก็จะไม่คลายจากความเพียร แสวงหาโมกขธรรมคือความหลุดพ้นเป็นหลัก ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนั้นจึง เป็นผู้ที่ทรงธรรม จึงเป็นประโยชน์แก่มหาชนในกาลต่อมาอย่างที่เราได้ยินได้ฟังลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลายๆท่าน ที่ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่สำคัญสืบต่อมาจนปัจจุบันนี้ หรือเราในพวกสายของเราก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อช้างเนี่ยก็สืบมาจากหลวงปู่มั่นนั่นแหละ แต่พวกเราในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะ เสียโอกาสหน่อย เพราะว่า ป่าในประเทศไทยนั้นก็มีน้อยลง บนเขาหรือว่าตามถ้ำที่มันเป็นภาวนา ส่วนใหญ่บางทีชาวบ้านหรือคนทั้งหลายก็ไปเที่ยวถ้ามีถ้ำสวยก็ไปเที่ยวหรือมีน้ำตกคนก็เข้าไปเที่ยว เป็นที่เจริญขึ้นหมู่บ้านก็มีมากขึ้น ชุมชนก็ขยายเข้าไป ทำไร่ทำสวน จนสถานที่วิเวกของพระเรานะมีน้อยลงมาก ที่ที่จะเป็นป่าเป็นเขาที่สงบสงัดก็ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็เป็น สำนักสงฆ์หรือเป็นวัดขึ้นมา เพราะฉะนั้นการเดินทางไป วิเวกตามสถานที่ต่างๆตามป่าตามเขาเดินธุดงค์ไป ไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะเป็นถนนทางลาดยางอะไรหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้จึง ต้องเดินทางโดยทางรถบ้างไปถึงสถานที่ไหนพอสมควร หรือมีป่าที่สงบสงัดก็พอเดินไปเป็นบางช่วง นี่พระเราโดยปกติแล้วจำพรรษาก็อยู่รวมกัน เมื่อออกพรรษาก็มีโอกาสมีเวลา ก็อาจจะเปลี่ยนสถานที่ ไปบำเพ็ญภาวนาอย่างสถานที่ต่างๆเช่นหมู่คณะของเราโดยปกติแล้ว กว่าจะเตรียม หลังกฐินเย็บบริขารเสร็จก็ช่วงเข้ามาตกปลายปี หรือต้นปี หลังปีใหม่จึงจะได้แยกย้ายกันภาวนา ก็มีเวลาอยู่ห้าหรือหกเดือน กว่าจะถึงช่วงใกล้เข้าพรรษา จากมกราถ้าสำนักเราก็ประมาณห้าเดือนถ้าจากมกราถึง ต้นมิถุนา มีเวลาที่จะวิเวก เปลี่ยนสถานที่ไปบ้าง อันนี้ก็มีเวลาประมาณห้าเดือนก็มากพอสมควร แต่การไปวิเวกนั้น หรือการไปบำเพ็ญภาวนานั้นให้มุ่ง ไปภาวนาเป็นหลักไม่ใช่ว่าจะมุ่งไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆหรือไปดูจังหวัดต่างๆหรือวัดต่างๆให้ตั้งใจ ว่าจะไปบำเพ็ญเพียรภาวนา แต่อยู่ในละแวกของเรานี้ก็มีสำนักสาขาของหมู่คณะเรา ซึ่งแต่เดิมก็มีถ้ำเขาพาน หรือสวนป่ากฤษณา ซึ่งพอที่จะหลีกเล่นบำเพ็ญภาวนาสำหรับพระผู้ใหม่ นี้ถ้าเป็นพระซึ่ง อยู่ที่นี่พอสมควร พ้นนิสัยแล้วเนี่ยเราก็ให้โอกาส ที่จะไปหาประสบการณ์ ไปอยู่ป่าช้า หรือไปอยู่ทางบำเพ็ญภาวนาทางภาคเหนือภาคอีสาน ที่มีสำนักปฏิบัติหรือมีที่สงบสงัดยังมีอยู่ เราก็เปลี่ยนกันไปภาวนา ตามโอกาสตามเวลาที่สมควรคิดว่าสี่ห้าเดือนเนี่ยจากมกราถึง พฤษภาคมเนี่ย ก็ห้าเดือน อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนไปก็ไป พ้นนิสัยแล้ว มาศึกษาปฏิบัติพอสมควร แต่การไปการมานั้น ให้เอาการบำเพ็ญภาวนาเป็นหลัก ถ้าไปอยู่ที่ไหน แล้วการภาวนาเป็นไป จิตใจมีความเจริญในการบำเพ็ญภาวนาก็ให้อยู่นานๆถ้าอยู่แล้ว การไปภาวนาไม่เจริญมีแต่เสื่อมถอยก็ให้เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงใกล้ฤดูจำพรรษา ของสำนักเราก็ก่อน จะเข้าพรรษาสองเดือน คือหนึ่งมิถุนาแต่ถ้าสำนักทั่วไปก็ก่อนเข้าพรรษามาหนึ่งเดือน ควรจะหาที่จำพรรษา ตามอริยประเพณี เพราะฉะนั้น พระโดยปกติแล้วโดยทั่วไปส่วนใหญ่ที่ยังไม่เคยไปวิเวกหรืออยู่กับที่นานๆก็อยากจะเปลี่ยนไปบ้าง อันนี้ขอให้มีความฉลาด ไปอยู่ที่ไหน ก็ให้ดูจิตใจ เป็นสำคัญว่าจิตใจเจริญก้าวหน้าหรือเสื่อมถอย ถ้าเสื่อมถอยก็ให้เปลี่ยนสถานที่ไป แต่ความจริงอันนั้นเป็นเรื่องที่จะไปแสวงหาที่สงบสงัด อยู่บนเขาหรือในป่าช้า หรือในถ้ำก็แล้วแต่ เป็นการ หาสถานที่สงบสงัด เพื่อที่จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ แต่ถ้าผู้ซึ่ง สามารถที่จะทำความสงบ ในสถานที่ ที่เป็นสำนักสงฆ์หรือเป็นวัดที่สัพยะพอสมควร เราก็สามารถที่จะบำเพ็ญภาวนาได้ แต่สำหรับผู้ซึ่ง ใหม่ๆเนี่ยบางทีก็ต้องอาศัยเปลี่ยนสถานที่ไปเพื่อหาประสบการณ์ เมื่อเรียนรู้เรื่องภายในจิตใจของตัวเองแล้ว บางทีอยู่เป็นที่นั้น ก็สามารถที่จะบำเพ็ญภาวนาได้ เพราะกิเลสนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่บนเขาหรืออยู่ในถ้ำหรืออยู่ที่ป่าช้า หรืออยู่ในป่าที่สงบสงัดกิเลสก็อยู่ที่ใจของเราเอง เราจะเดินทางไปไหน กิเลสก็ไปด้วย ความโลภความโกรธความหลงกิเลสก็เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ แต่บางครั้ง การเดินทางไปบำเพ็ญภาวนานั้นก็จำเป็นในเบื้องต้นเพื่อที่จะขูดเกลา ขัดเกลาจิตใจของเราก็อาศัยธุดงควัตรเป็นเครื่องขัดเกลา ก็วัดปฏิบัติ เป็นเครื่องที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย จึงจะเป็นฐานของจิตได้ เพราะเมื่อศีล ดีแล้ว สงบกายสงบวาจาจิตใจก็สงบไปในระดับหนึ่ง แต่ความวุ่นวายความฟุ้งซ่านความกังวลใจของพระเราก็ยังมีอยู่ เพราะใจยังไม่สงบในเบื้องต้น เมื่อจิตใจยังไม่สงบในเบื้องต้น ท่านจึงให้ทำกรรมฐานคือทำสมาธิภาวนา เพื่อที่จะทำจิตของเรานั้นให้สงบ นี่การทำสมาธิภาวนา